เอา ห่วยยาบ่ให้มูนยามนี่สิให้มูนยามใดบัดนี้ ปลาสลิดโตบักอย่างงามเฮ็ดปลาแดกปานนี้ สวัสดียามเช้าสวยๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน แม่บักหล่าพาม่วนมาอีกแล้วคือเก่าค่ะ มื้อที่สอง หาปลาข่อนอีกคือเก่าค่ะ ลมพัดวีวีแดดเปรี้ยงๆ ข้าวกะสิเริ่มขอบน้ำกะแห้งปลากะข่อนถึงปลาข่อนปลาบื้น วังเช้าเพิ่นขุดหลุม วังเช้าเพิ่นขุดหลุม ปลาได้เต็มถังสีว่าซั่นบัดสิมาเอาปลาข่อนได้บัดนี้ หมายต่อไป มาหาปลาข่อนมาเบิ่งสิพามาเบิ่งสิพามาเบิ่ง ปลาข่อนปลาข่อน ปลามันเริ่มแห้งปลาเข้าเจ้าของดอกค่ะ มุ่นแท้บัดในมื้อนี้ ว้าบ โอ้โห ได้ปลาไปต้อนย่าอีกแล้ว แนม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  ปลา ปลากระเดิดหน่อย ปื๊ดปลาสลิดหน่อยอู้ยปลาข่อนเด้อพี่น้องเอ้ยปลาข่อนเด้อ เอาปลาข่อนไปให้ย่าก่อนค่ะเฮ็ดปลาแดกค่ะเฮ็ดปลาแดกมีแต่ปลาสลิดเพียวๆเลย อู้ สุดยอดเนี่ย เบิ่งติล่ะ อยากมีสาเด้เนาะเอาไปปล่อยปลาสลิดไหม ปลาสลิดไหมเพียวๆเลย สลิดหน่อย ผู้เฒ่าเฮ็ดปลาแดก ผู้เฒ่าเฮ็ดปลาแดกแต่ทั้งผุนน้ำเริ่มหลายอยู่ น้ำยังมีอยู่ ก็สิได้เป็นหม่องเป็นหม่องไปโอเคค่ะขออนุญาตเอาปลาข่อนกันเด้อค่ะเด้อ
ปลาดุกหลายได้งานนี่
ฮะ
ปลาดุกหลาย
ดุกหลายบ่ ปวด ทางปุ่นก็เอาอยู่ทางปุ่น ตรงกลางนั่นทั้งหลายเอาบ่ทันได้เอาแต่ขอบขอบ ขอบขอบก่อนว้ายเอาปลาก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวพ่อสิฮ้อนแดดก่อนนี่สิเอาบ่ได้ โอ้ยเก็บจังไดเบิดนี่ ปลาสลิดล้วนๆเลย เลี้ยงไงบ่นอ โอ้ยสลิด ปลาแดกปลาแดก เอาไปเฮ็ดปลาแดกเอาเฮ็ดปลาแดก โอ้ยแต่ตัวงามๆหลายแฮง อยู่หม่องเดียวเลย บ่ได้แต่ขะแยงมาใส่ อันนี้ไหม สวิงเนาะ
จังซั่นละดี
หลายแฮง ไปบ่เป็นละบัดนี้ ปลากระเดิดหน่อย
ใส่โคดำไปหยัง เอามานี่เอาโคดำมาใส่
โคดำบ่ กูดำแต่ไม่ได้กี่ตม
หามันครับมันละ
ปลาข่อน ปลาข่อนพี่น้อง พี่น้อง ปลาข่อน ปลาสลิด โอ้ย เอาไปเลี้ยงก็ใหญ่บ่หนอ สิตายถิ่มก่อนได้อนี่ โอ้ย สุดยอดแฮง สลิด จับกำลังเฮ็ดปลาแดก เอิบ เอา ห่วย ย่าบ่ให้มูนยามนี่ สิให้มูนยามใดบัดนี้ ปลาสลิดโตบักอย่างงาม เฮ็ดปลาแดกปานนี้ ลูกไผ่เฮ็ดบ่เป็นตั๊ว ไปให้ย่าเฮ็ดอย่างเดียว หาปลาข่อนให้ย่าเฮ็ดปลาแดก อุ๊บ โอ้ย ปลาแดกปลาสลิด ปลาแดกปลากระเดิดนี่สุดเท่านั้นแล้ว อย่างแซ่บ ตัวแดงจึ่งขึง ขาวจูนพูน เออ หลายแฮะ เสียวเป็นไดเบิดแล้วมันนี่
ใช่ปะ
โอเค
อ้าว
รอบแรกได้ละกระสอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปให้ย่าเฮ็ดปลาแดกก่อน มันสิเน่า